สวัสดีครับ จากสกุลชัยลูกหมากบริการรับซ่อมช่วงล่างนอกสถานที่ครับ ลูกค้าแจ้งเปลี่ยนสลักคอม้านะครับผม เป็นรถ อีซูซุเทคเดก้านะครับ หัวลาก แน่นจริงๆ สลักก็แน่นครับ แต่เอาออกแล้วสลัก ตอนนี้กำลัง ไป ตัวแกนสลักออกนะครับ เริ่มขยับแล้ว เวลาตีก็อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าแน่นมากๆ ก็เหมือนกันแล้วครับ เขามีวิธีเดียว แล้ววิธีเดียวครับก็คือตีลง แต่พอถึงเวลาแล้วเนี่ย เอ่อ เขาเรียก ถ้าตีไม่ออกจริงๆก็อาจจะได้ตัดเป็นชิ้นๆ แต่ว่าเวลาตีครับมันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งจะใช้เป็นไฮดรอลิกยิงนะครับ มันต้องเป็นแท่นยิง ซึ่งช่างคิดหาวิธีอยู่ แต่ก็ มีอุปกรณ์อยู่ครับ แต่มันยาวไม่พอ ทำได้แต่ตัวเล็ก ก็เลยตอนนี้กำลังลองดูครับ หาวิธี อื่นๆก็คือใช้ตีนะฮะ ก็ วิธีกลางๆ โอเค ก็เดี๋ยว ข้างนี้ก็ ตีใกล้ออกแล้วครับ ก็คอม้ารุ่นนี้นะครับ มันก็จะเป็นอันเนี้ย ไม่รู้เห็นกันไหมเอ่ย เป็นเม็ดลูกปืนเรียงนะครับ เป็นเม็ดลูกปืนเรียง จะถือว่าเป็นคอม้าที่ลื่นที่สุด ตัวหนึ่งเลยทีเดียวของ อีซูซุนะครับ อีซูซุก็จะเป็นตัวนี้แบบนี้เป็นแอร์ จัมโบ้ ตั้งแต่ล็อกกี้ขึ้นมาครับ ก็จะเป็นลักษณะลูกปืนเรียงอย่างนี้ มีแค่สอง สองสามขนาดเท่านั้นเองนะครับ ของ อีซูซุไม่ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยรุ่นไม่ค่อยหลากหลาย ครับ แต่อย่างของอย่างฮีโน่หรือนิสสันนี่รุ่นเยอะมาก มีตั้งสี่ห้ารุ่น ตอนนี้ก็อีกข้างนะครับ ฝั่งฝั่งนี้ที่ให้ดูก็คือออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ขยับ อ๋อ ง่ายหน่อย แน่นไม่กี่ทีครับ ก็ แน่นแค่แรกๆ ฝั่งนู้นแน่นอยู่ค่อนตัวเหมือนกัน กว่าจะเริ่มออก เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเช็คครับ ทำความสะอาด เดี๋ยวขอช่างไปเช็คของอะไรใหม่ก่อนนะครับผม ในชุดสลักคอม้าของฮีโน่ แอร์ไม่ใช่ฮีโน่ของเทเทีย อีซูซุนะครับ เดก้า เดก้า ก็จะมีสลักนะครับ มี ลูกปืนรอง รองคอม้านะครับ ซีลสองตัวนะครับ บนล่าง ฝาครอบ อ่า อันนี้แผ่น แผ่นรองนะครับ อันนี้ฝาปิดล่าง พร้อมกับสลัก ล็อก แล้วก็ บูทนะครับ บูทที่มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นนี้เป็นลูกปืน โอเค แกะเสร็จแล้วก็นี่ครับ ลูกปืนมันก็จะมี สองคู่อ่าสองตัว สองตัวล่างนะครับหนึ่งตัวบน ครับแล้วตัวนี้เป็นตัวบ่าล่าง แหวนจะเป็นตัวบ่าบน ครับ สลัก พวกนี้เวลาใส่ตัวนี้ก็ต้องระวังครับ ต้องใส่ให้ตรงๆหน่อย ไม่งั้นเราจะใส่สลักตัวเนี้ยใส่ยาก บางทีใส่แล้วมันขัด โอ้ยากเลย ไม่ตรงอะไรเงี้ยครับ อันนี้เดี๋ยวขอช่างอัดลูกปืน อาจจะระบีนิดนึงครับ พวกนี้ต้องอัดจระบีก่อนใส่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ค่อยๆวัดตีนะครับ ความยาวมันจะมีหมายถึงว่ามันจะมีรูจระบีนะครับ ของตัวล่างของคอม้านะครับ ตัวล่างมันจะมีรูอยู่ตรงกลาง เราต้องตัวล่างเนี่ยมันจะมีเขาเรียก เป็นบูท บูทลูกปืนนะครับ จะเป็นสองชิ้นต่ออันนี้ตัวนี้ต้องเป็นสองชิ้นต่อ เวลาเราใส่เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปให้มัน เกือบสุดล่าง แต่ว่าต้องดูด้วยนะครับ มัน จะไปยันตัวบาร์ที่ว่า ตัวปิดตูดล่างนะครับ เสร็จแล้วก็เหลือช่องไว้ประมาณสักหนึ่งมิล แล้วก็ใส่อีกตัวเข้าไป แล้วก็ใส่ซีล ตัวล่างนะครับ ตัวบนก็ตัวเดียวครับ ตัวหนา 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 ตัวหนาอยู่ไหน อันนี้ก็ตัวบางนะครับ มันจะมีหนากว่านี้ก็คือยาวกว่านี้ แล้วก็อยู่ตัวบน อันนี้ลูกปืนครับ เนี่ยพังพังหมดแล้วเนี่ย ลูกปืนพังหมดแล้ว เท่ากับลูกปืนคอม้านะครับ พังไปแล้ว ก็ตัวนี้ ก็เปลี่ยนสลักแหนบนะครับ ทีแรกดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นอะไรมากนักนะครับ ถอดออกมานี่ แทบจะดูไม่ได้เลย นี่ครับตัวตรงเตง กินยันเสื้อ กินยันเสื้อนี่ กินไปถึงนี่แล้ว เพราะมันเป็นเหล็กกับเหล็กสีกันแล้วฮะตอนนี้ ดูข้างนึงครับ ดูสลัก แห้งไม่มีจระบีก็ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับรูจระบีเนี่ย อัดเข้ามันก็ออกตรงกลางนะครับ แล้วมันก็จะกระจายออก ตรงเตง ตรงเตงเก่าเนี่ย เละกว่าฝั่งนู้น นี่ครับ กินเสื้อเป็นรูป รูปไข่เป็นไข่แบบไข่เลยอ่ะ เพราะว่ามันกินหมดแล้ว มีแต่สนิม โอ้ย พัง มีใช้ไม่ได้ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนตัวใหม่ขึ้นไปนะครับ ถ้าใส่แหวนให้มันตรงแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ขึ้น ก็เช็คแหวนนะครับ อันนี้เช็คแหวนไม่ ไม่พอดีนะครับ ว่า เอ่อ จริงๆมันใส่ได้ มันต้องดูฮะ <laughs> นั่งดูเอง บอกอธิบายยาก มันต้องลองครับว่าหนาแค่ไหน ประมาณไหน แล้วถ้ามันบางไปเราก็เสริมนิดนึงให้มันหนาขึ้น ให้มันพอดีทั้งสองข้าง ให้ได้ก็หมายถึงว่าสมมุติว่ารูมัน อ่า กว้างติด สมมุติว่าใส่ได้สิบมิล ก็ใส่ในห้ามิลนอกห้ามิล ถ้าใส่ได้ หรือถ้ายากหน่อย มันยากจริงๆว่ามันติดขัด อาจจะในหก ในหกข้างใน ข้างนอกสี่มิลอะไรเงี้ย พอได้อยู่ครับ เล็กๆน้อยๆ สมมติเจ็ดมิลก็ข้างในสี่ข้างนอกสาม หรือข้างในสามข้างนอกสี่ก็ อันนี้ไม่ตายตัวครับ แต่อย่าใส่ พยายามถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่ใส่ข้างเดียว ก็ใส่ใส่เป็นคู่ <laughs> เละเลย แบนใช่ เออเสียเยอะอยู่ครับ เสียเยอะอยู่ ก็มองภายนอกก็เสียไม่เท่าไหร่ครับ แต่พอมันหลบอยู่ตัวตรงไอ้ตรงเตง ตรงเตงนี่ไปหมดเลยที่ถ่ายเห็นเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วต้องกำลังเตรียมไล่ประกอบส่วนอื่นอยู่นะครับ ก็ติดเล็กน้อย ตัวหน้าก็จะใส่หัวอัดจาบีไว้ข้างในนะครับ เพราะว่า เวลาขยับล้อ ขยับอะไรเนี่ยมันมีโอกาสจะไปโดนหัว อ่า หัวจระบีหักนะครับ ก็เลยต้องใส่ไว้ข้างในหัวเดียว ตัวไหน ตัวไหนใส่นอกได้ก็จะใส่ข้างนอกทั้งหมดครับ จะได้อัดจระบีง่ายหน่อย แต่ก็ถ้ามันก็ควรจะอัดทุกหัวนะครับ ใส่เสร็จก็ตั้งเบรก อ่า ตั้งล้อ ขันน็อตล้อนะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งเบรก ก็จบครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาก็โทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยนะครับ วันนี้มาอยู่ถนนกิ่งแก้วครับ อยู่ด้านใน อ่า กิ่งแก้ว ยี่สิบเก้า ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ